สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆด้วยนะครับผมสวัสดี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่แปลงนาสาธิต เช่นเคยนะครับผมแปลงนาสาธิตที่บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมพามาดูข้าวกข61นะครับผม ที่บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม พามาดู ข้าวกข61แปลงล่างนี้นะครับแปลงข้างล่างนี้คือแปลงที่ ได้ทำคลิปให้ดูกันเนาะเป็นแปลงที่ ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะครับผมก็เป็นที่ผมทดลองทำแบบ แห้งสลับเปียกนะครับผมก็ อีกอย่างก็ไม่ค่อยได้โดนน้ำซะมากกว่านะครับผมนี่ก็เพิ่งได้น้ำ วิทน้ำเข้ามา2วันแต่ไม่ได้วิทมาเต็มที่นะครับผมพอได้เปียก แล้วก็ได้ฝนมาในช่วงพายุมาคืนหนึ่ง นะครับผมพามาดูกัน แต่ก็ดูระดับข้าว ต้นข้าวนี่คือถ้าจริงๆถ้าได้บำรุงหรือได้น้ำมาสม่ำเสมอนะครับผมว่าจะแตกกอดีมากนะครับผม แต่นี่คือแทบไม่ได้น้ำนะครับผมพามาดูกัน รวงยาวมากนะครับผมรวงก็จะยาวกว่า ข้างบนอีกนะครับผมข้างบนคือแปลงบน2แปลงนั้นคือ รวงไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับผม นี่จะแต่ละต้นรวงยาว คือต้นก็จะดูต้นใหญ่หน่อยนะครับผมต้น ถึงไม่ได้แตกกอ เยอะแต่กอใหญ่แต่ก็ ต้นนี่คือลำต้นจะใหญ่แตกกอมาก็ แบบต้นใหญ่เลยนะครับผมก็ตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับผมเป็นดินที่ จัดว่า ก็สมบูรณ์ นะครับผมก็ถือว่า ดินเหนียวผสมร่วน ดินเหนียวร่วนนะครับผมนี่คือตรงนี้ยางดินตรงนี้คือ ข้าว ดินมันไม่ได้แน่นนะครับผมหว่านแห้ง คือผมหว่านแห้งคือ ไถแล้วก็ ปั่นรอบหนึ่งแล้วก็ หว่านข้าวเลยครับผม ปั่น ไถแล้วก็ปั่นแล้วก็หว่านข้าวแล้วก็ไม่ได้ไถกบนะครับผม ไม่ได้ปั่นกบเลยไม่ได้ปั่นกบนะครับแล้วก็ เปิดน้ำเข้านะครับผม ก็เป็นแปลงสาธิตพิเศษ ไม่ได้ บำรุง ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมปกติแต่ตอนแรกคือว่าจะ ลงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมแต่ เวลาไม่ทันไม่มีเวลานะครับผม ก็เลย ปล่อยไปนะครับผมนี่ก็กำลังถอดรวง น่าจะ 60% แล้วนะครับ60ก็ถอดรวงรวงยาวมากนะครับผมแปลงนี้ แปลงที่เป็นแปลงสาธิตที่เราไม่ได้บำรุงอะไร นะครับผม พามาดูกันในวันนี้ ก็ ถือว่าสมบูรณ์แบบได้นะครับผมสมบูรณ์แบบ โดยที่เราไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะครับ รวงใหญ่ยาวก็ยังพอถือว่า ได้ ข้าวไว้ ตรงนี้บิ่งนี้นะครับบิ่งล่างนี้ก็น่าจะอยู่ ประมาณไร่หน่อยๆนะครับผม น่าจะไร่ไม่ถึงงานนะครับ แปลงนี้นะครับผม ก็ เรามาลง เป็น เขาเรียกว่าสาธิต ลอง ทำ แห้งสลับเปียกนะครับผม ก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลย นะครับข้าวกข61ที่ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม ครับไงก็ สมาชิกที่กำลังชมอยู่ก็ถือจะมีอะไรมาเพิ่มเติมหรือ ชี้แนะ หรือ จะ มีอะไรที่แนะแนว ยินดี นะครับผมยินดีว่าเราก็จะได้ เอาข้อแนะนำข้อแนะแนวตรงนี้มา ไป ปฏิบัติต่อไปนะครับผมใน รอบหน้า รอบต่อไปนะครับผม ก็ไม่แน่นะครับว่ารอบต่อไปเราจะลงข้าว อะไร ดีนะครับผมพันธุ์ไหน เพราะเราก็ต้องดูวัดผลกันดูก่อนว่าปีนี้ ข้าวกข61นะครับผมก็ปีนี้เป็นแปลงสาธิต ว่า ผลผลิตมัน จะลงเอยมารูปแบบไหนนะครับผมเพราะ หนึ่งมันคือ มันแตกต่างอยู่แล้วนะครับผมสำหรับข้าวกข61คือ รวงเดี๋ยวจะพามาดูนะครับผม อันนี้ก็เริ่มถอดรวงแล้วนะครับแปลงล่างนี้แปลงสาธิตที่เราไม่ได้บำรุงอะไรนะครับผม ก็ได้น้ำฝน พายุ ฤดูร้อนที่ผ่านมาก็ เริ่ม ถอดรวงกัน หนาตาแล้วนะครับผม คือข้าวกข61เนี่ยถึงรวงจะยาว ก็จริงนะครับ แต่ว่าข้าวมันจะเรียงเม็ดนะครับผม มันก็จะแตกต่างจากข้าว อย่างพวกข้าว57พวกข้าว คอทั่วไปนะครับผมคืออย่างเนี้ยจากข้าวเรียงเม็ดก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเรียงต่อกันเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบ อาจจะเป็นรวงยาวแต่ว่า ปริมาณ มันก็จะน้อยนะครับผมเพราะมันจะ อันนี้ก็มันจะเรียงเม็ดเรียงยาวกัน ถึงจะรวงก็ยาวก็จริงแต่ก็ปริมาณก็จะน้อยเราก็ต้อง ดูว่าที่เราบำรุงไป แล้วก็ ผลผลิตจะออกมารูปแบบไหนจะได้น้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องคอยดู คอยลุ้นตอนเกี่ยวนะครับผมนี่ก็ อายุได้86วัน 86วันกับข้าวกข61ที่ แปลงสาธิตบ้านช่อง บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับก็เริ่ม เหลืองให้เราเห็น หนาตาแล้วนะครับผมเริ่ม จะเป็นทุ่งรวงสีทองแล้วนะครับผมเหลือบางจุดที่ ถอดรวงตามหลังก็เริ่มผลิตแป้งผลิตน้ำนมเกือบเต็ม 100% แล้วนะครับผม ก็เหลืองให้เราเห็นแล้วนะครับ กับข้าวกข61ครับผมยังไงก็จะมีข้อแนะนำข้อแนะแนวยังไงก็ยินดีนะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ไว้ปฏิบัติต่อไปแล้วเป็นรอบหน้านะครับผมแต่ก็ หมดรอบนี้ก็น่าจะนี่นะครับผมก็ต่อด้วยข้าวนาปี นะครับผมเดี๋ยวข้าวนาปีส่วนของผมก็ นาปีก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ข้าวนาปีของผมนี่คือผมเพิ่มผลผลิตมาทุกปีนะครับผม จากปีแรกที่ผมทำ แบบอยู่ แบบ ทำแบบ คือปุ๊บปั๊บเลยครับปีแรกก็5ไร่กว่า ก็อยู่ประมาณที่ ได้ ตันกว่าๆ คือเป็นปีแรกนะครับผมแต่ก็ ผมก็ใช้ปุ๋ยแค่ลูกเดียวนะครับใช้ปุ๋ยแค่ลูกเดียว เพราะพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นของ ญาติพี่น้องเขาทำมาตลอดเนาะ ทีนี้เราก็ผมก็ เพิ่งมาทำได้ 3-4 ปีเองนะครับผมปีแรกก็5 ไร่กว่า 5-6 ไร่นี่ก็ได้ ตันกว่า ปี 2เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับผมเริ่มเข้าที่เข้าทางก็ได้2 ตันกว่านะครับผม มาปีที่แล้วก็ ได้3 ตันกว่านะครับผมก็มันจะเพิ่มมาเรื่อยนะว่ากะว่าปีนี้ก็น่าจะเอาให้เต็มที่นะครับผม เมื่อปีที่แล้วก็ ใช้ปุ๋ยไปลูกหนึ่ง สองลูกครับผมก็ใช้ผสมกัน นะครับ2 ลูกผสมกัน ก็ที่เหลือก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม พอดีเครื่องมัน ไม่ค่อยจะดีเครื่องมันพังเลยก็ ไม่ได้เต็มร้อยนะครับผมปีนี้ก็ ยืมเครื่องของอาแกมานะครับที่ใช้เนี่ยข้าวกข61ก็อีกอย่างบวกกับเวลาด้วยนะครับช่วงนี้ก็ มันโควิดด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง งานประจำก็มีปัญหาเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า เวลาตรงนี้มันก็เลยน้อยน้อยนะครับส่วนมากก็มันก็ไปยุ่งอยู่กับงานประจำนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับครับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม พามาดูข้าวกข61ที่ อายุ86 วันนะครับผม86 วัน เริ่มเหลืองเริ่มจะเป็นทุ่งรวงสีทองแล้วนะครับผมนี่ครับปิ่งเนี่ยที่ถอดรวงก่อนก็เนี่ยครับเหลือง ก็เต็มที่แล้วนะครับบางจุดก็ กำลังเหลืองตามนะครับผมจะปิ่งนี้ก็น่าจะประมาณ 60% ได้นะครับผม เริ่มจะเป็นทุ่งรวงสีทองแล้วครับฝากไปด้วยกับคลิปนี้นะครับผมถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจหรืออาจจะเป็นแนวทางเผื่อ ได้ศึกษากันเนาะเผื่อว่าใครอาจจะเอาแนวทางอย่างแนวทางของผมไปบวกไปประยุกต์กันเนาะ กับที่ท่านก็ทำอยู่แล้วนั้นเราก็ไปผสมกันแต่อย่างผมทำก็ผมก็ดูกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิกหลายกลุ่ม นะครับผมมาบวกมาผสมผสานแล้วก็เราก็ศึกษากับทางเกษตรด้วยอะไรด้วยนะครับหลายอย่างแล้วก็ มา ทำแล้วก็ทำโดยวิธีเราด้วยความเข้าใจของเรานะครับผมก็ ทุกวันนี้ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับผมก็ถือว่า สำหรับนาปรังปีแรกก็ถือว่า ได้นี่ก็ถือว่าพอปีนี้มันติดหนาวครับหนาวยาวเลยครับ ผลกระทบยาวตลอดเลยครับกับข้าวกข61ปีนี้ ทุกพื้นที่เลยครับผมโดยเฉพาะใน จังหวัดพิษณุโลกในโซนแถวตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแถวบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มของผมถือว่า ถ้าดูดีมากเลยครับแต่ในจุดตรงนี้ของผมกับของอาแกที่แปลงติดกันเนี่ยครับ ขึ้นเหนือไปหน่อยนึงก็โซนนั้นคนละหมู่ครับของเขา บอกว่า แต่คืบกว่าๆเองนะครับผมก็คืบกว่าๆของแต่ข้าวมันเจอหนาวนะครับผม ของผมก็ข้าวเนี่ยก็จะบางเลยครับเนี่ยเริ่ม ข้าวเริ่มเหลืองเริ่มมองเห็นชัดเลยบางเลยครับเพราะข้าวมันไม่งอกอะครับคือเจอ ตอนที่หว่านข้าวแช่ข้าวโอ้โหเจอหนาวหนาวมา แบบหนาวจัดเลยครับหนาวคือเริ่มต้นหนาวเลย8 ธันวาเนี่ยโอ้8 ธันวา9 ธันวา หนาวมากเลยมาจนยิ่งปีใหม่ ยันปีใหม่หนาวแบบ ข้าวนี้กระทบหนาวเลยครับผมมีปัญหา มากๆเลยแต่ก็ถือว่า ได้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือช่วยบำรุงรากบำรุงต้นหน่อย ควบคู่กับสารเคมีหาปุ๋ยเนาะก็ บำรุงต้น16 20 0กับยูเรียมั่งก็ สมกันไปนะครับผมก็เอาตามสูตรของเราที่ ดัดแปลงมาทำ ก็บวกเอาได้พอดูว่าธาตุ3ธาตุ นะครับปีนี้ก็อาจจะไม่เต็มร้อยก็ถือว่า 60-70% ได้ครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผมแต่ก็ ต่อไปก็น่าจะเป็นข้าวนาปีแต่ข้าวนาปีผมไม่ค่อย มีปัญหา ข้าวนาปีคือ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ แต่ปีนี้ก็ว่าจะเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นนะครับผมครับฝากไปด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมต้องล่ำลาไปในยามเย็นๆอย่างนี้ด้วยกับ ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มกับแปลงนาสาธิตปี 63/64 นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ